จังหวัดหนองคายช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดหนองคาย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และเทศบาลเมืองหนองคาย มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย จำนวน 2 ราย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 เวลา 15:30 น.นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยนายชนันนัทธนภัทรจิรโชติ หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่และอสม.เทศบาลเมืองหนองคาย ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม มอบเงินและสิ่งของ ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ภายในเขตตำบลมีชัยเทศบาลเมืองหนองคาย จำนวน 2 ราย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 รายแรกเป็นผู้ประสบปัญหาขอความช่วยเหลือให้แก่บุตรอายุ 3 เดือน ป่วยด้วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่ซึ่งได้รับแจ้งผ่านโทรศัพท์สายด่วน ศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 เป็นเด็กชายอายุ 3 เดือน มีขนาดตัวเล็ก และเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่กำเนิด บิดาและมารดาเด็กเป็นผู้พิการประเภท 3 และมีโรคประจำตัว รายได้หลักของครอบครัวมาจากบิดา ซึ่งประกอบอาชีพรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้าน และจากสถานการณ์โควิดทำให้ไม่มีงาน รายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ เพราะมีภาระในการเลี้ยงดูบุตรวัยทารก ประกอบกับต้องพาเด็กชายไปพบแพทย์ที่จังหวัดอุดรธานีในทุกๆเดือน โดยได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น เป็นเงินค่าครองชีพ นมผงสำหรับทารก ผ้าอ้อมสำเร็จรูปและเครื่องอุปโภคบริโภคในการยังชีพ รายที่ 2 เป็นครอบครัวคุณตาอายุ 78 ปี และคุณยายอายุ 75 ปี สมาชิกในครอบครัวมีจำนวน 4 คน ประกอบอาชีพ จากตอกไม้ไผ่ขาย เลี้ยงหลานในวัยเรียน 2 คน อายุ 9 และ 11 ปี ที่มารดาของเด็กเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อ 3-4 ปีก่อน ส่วนบิดาทิ้งร้างไปมีครอบครัวใหม่ ไม่ช่วยเหลือเลี้ยงดูและไม่สามารถติดต่อได้ รายได้มาจากการขายตอกไม้ไผ่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากสถานการณ์โควิดทำให้คนสั่งทำตอกไม้ไผ่น้อยลงมาก ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ หรือไม่มีรายได้เลย โดยได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเงินครองชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคในการยังชีพ และอุปกรณ์เครื่องเขียนให้กับหลานทั้งสองคน สำหรับการช่วยเหลือในระยะยาวนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์